ทุกเช้าคือประตูสู่วันใหม่ ประตูที่เราจะเลือกได้ว่าวันนี้จะเดินออกไปด้วยใจที่เต็มพลัง หรือใจที่เหนื่อยล้า แต่คุณรู้หรือไม่ว่า มีสิ่งหนึ่งที่ถ้าทำทุกเช้า จะทำให้ชีวิตทั้งวันของคุณเต็มไปด้วยพลังอย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน และนี่คือสิ่งที่ผมอยากแบ่งปันให้คุณในวันนี้ เพราะมันคือเคล็ดลับง่ายๆ ที่คนจำนวนมากมองข้าม แต่ผู้ที่ลงมือทำแล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเปลี่ยนทั้งวัน และเปลี่ยนทั้งชีวิตของเขาไปตลอดกาล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราพูดคุยกันเรื่องการเติมพลังใจ การใช้ธรรมะในชีวิตประจำวัน และวิธีสร้างความสุขจากภายใน ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่สงบขึ้น ดีขึ้น และเปลี่ยนพลังขึ้นทุกวัน ขวาฝากกดติดตามไว้ได้เลย เพราะทุกคลิปที่คุณฟัง จะเป็นเหมือนการชาร์จแบตหัวใจให้คุณเต็มทุกครั้ง สิ่งที่ผมจะบอกคุณในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตที่ต้องใช้เงินทองมากมาย ไม่ใช่พิธีกรรมซับซ้อน และไม่ใช่อะไรที่คุณต้องใช้เวลานาน แต่มันคือการกระทำเล็กๆ ที่ถ้าคุณตั้งใจทำในทุกเช้า มันจะเหมือนคุณได้ปลดล็อกพลังชีวิตที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ พลังนี้ไม่ได้มาจากกาแฟ ไม่ได้มาจากเสียงเพลงโปรด และไม่ได้มาจากคำพูดปลอบใจใคร แต่มันมาจากความตั้งใจและการเชื่อมต่อกับใจตัวเอง ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณลืมตาตื่น หลายคนตื่นขึ้นมาแล้วหยิบโทรศัพท์ เลื่อนหน้าจอดูข่าว หรือเข้าโซเชียล ซึ่งดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ความจริงคือคุณกำลังให้โลกภายนอกเป็นผู้กำหนดอารมณ์ของคุณตั้งแต่ยังไม่ทันลุกจากเตียง คุณกำลังปล่อยให้พลังของคุณไหลออกไป ก่อนที่คุณจะได้เก็บมันไว้ใช้ตลอดวัน แต่สิ่งที่ผมอยากชวนคุณทำคือ หลังจากตื่นนอน ให้คุณนั่งนิ่งๆสักหนึ่งหรือสองนาที หลับตา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วขอบคุณตัวเองที่ยังได้ตื่นขึ้นมาอีกวัน ขอบคุณร่างกายที่ยังทำงาน ขอบคุณหัวใจที่ยังเต้นอยู่ และขอบคุณโอกาสที่ชีวิตให้คุณอีกครั้ง ฟังดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่การขอบคุณแบบรู้สึกจริงๆ จะทำให้คลื่นพลังงานในตัวคุณเปลี่ยนทันที ร่างกายจะผ่อนคลาย ใจจะอบอุ่น และคุณจะรู้สึกว่าทั้งวันของคุณมีคุณค่า ไม่ใช่แค่การตื่นมา ใช้ชีวิต แต่คือการตื่นมา ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย เมื่อคุณเริ่มเช้าด้วยความรู้สึกนี้ การทำงานก็จะไม่ใช่ภาระ การเจอคนที่เคยทำให้คุณเครียด ก็จะไม่ใช่เรื่องที่กดดันเหมือนเดิม เพราะคุณมีภูมิคุ้มกันทางใจ คุณมีพลังงานบวกเต็มร้อยตั้งแต่ก่อนออกจากบ้าน ผมเองเคยเป็นคนที่ตื่นเช้าแล้วรีบทำทุกอย่าง รีบกิน รีบออกจากบ้าน รีบไปเริ่มงาน และรู้สึกเหมือนทุกวันเป็นการวิ่งแข่งกับเวลา จนร่างกายและใจเหนื่อยสะสม แต่พอได้ลองทำสิ่งนี้ทุกเช้า เพียงไม่กี่นาทีแรกของวัน ผมพบว่าทั้งวันมีพลังมากขึ้นอย่างน่าเหลือเชื่อ ความคิดก็ชัดขึ้น ใจเย็นขึ้น และสิ่งที่เคยเป็นปัญหากลายเป็นเพียงเรื่องเล็กๆ สิ่งนี้ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ แต่ต้องใช้ความตั้งใจ และการลงมือทำจริง เท่านั้น และถ้าคุณทำติดต่อกัน คุณจะรู้ว่าทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมาคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่มีพลังและความหมายทุกครั้ง ในทุกเช้า เรามักคิดว่าร่างกายคือสิ่งที่ต้องตื่นก่อน ต้องอาบน้ำ ต้องแต่งตัว ต้องรีบทำให้พร้อมออกจากบ้าน แต่ความจริงแล้ว จิตใจของเราต่างหากที่ควรจะตื่นก่อนร่างกาย เพราะถ้าร่างกายตื่นแต่ใจยังหลับ เราจะใช้ทั้งวันอย่างเร่งรีบ สับสน เหนื่อยง่าย และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แต่ถ้าใจตื่นก่อน แม้ร่างกายจะยังงัวเงีย เราก็จะเริ่มวันใหม่ด้วยความชัดเจน การทำสิ่งนี้ทุกเช้าไม่ใช่แค่การสร้างพลังใจ แต่มันคือการตั้งทิศทางของชีวิตในวันนั้น เหมือนเรือที่มีเข็มทิศ ไม่ว่าจะมีลมแรงแค่ไหน ก็ยังคงมุ่งไปสู่เป้าหมาย ลองนึกภาพเช้าของคุณเป็นเหมือนการหว่านเมล็ด ถ้าคุณหว่านเมล็ดความวุ่นวาย ทั้งวันก็จะงอกขึ้นมาแต่ปัญหา แต่ถ้าคุณหว่านเมล็ดแห่งความสงบ ความขอบคุณ และความตั้งใจดี ทั้งวันคุณก็จะเก็บเกี่ยวผลของความสุข ความสำเร็จ และความเบาใจ หลายคนคิดว่าชีวิตจะดีขึ้นได้ต้องเปลี่ยนงาน เปลี่ยนคนรอบตัว หรือเปลี่ยนสถานที่อยู่ แต่ในความจริง การเปลี่ยนจุดเริ่มต้นของวัน คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันเปลี่ยนพลังภายใน ก่อนจะเปลี่ยนโลกภายนอก วิธีที่ง่ายที่สุดคือ ตื่นมาแล้ว ให้คุณใช้เวลาเงียบๆกับตัวเอง อาจจะนั่งที่ขอบเตียง หรือยืนมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วถามตัวเองว่าวันนี้ฉันอยากให้หัวใจรู้สึกแบบไหน ถ้าคุณตอบว่าอยากสงบ อยากมั่นใจ อยากมีพลัง ก็ให้คุณหายใจเข้าลึกๆ และจินตนาการว่าความรู้สึกนั้นไหลเข้าสู่หัวใจคุณตั้งแต่วินาทีนี้ ในพุทธศาสนา มีคำว่า เริ่มวันด้วยสติ ซึ่งหมายถึงการรับรู้ว่าตัวเองกำลังมีชีวิตอยู่ และเลือกวางความคิดที่จะพาเราไปในทางลบ คนโบราณบางท่านจะเริ่มเช้าด้วยการกราบไหว้พระ จุดธูปบูชาบรรพบุรุษ หรือรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่พิธี แต่มันคือการปลุกใจให้ตื่น คุณอาจเลือกทำสิ่งที่เข้ากับชีวิตคุณ เช่นดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว พร้อมกล่าวขอบคุณชีวิต เดินจงกรมในบ้าน สองถึงสาม นาที หรือเปิดพระคาถาสั้นๆ เพื่อให้ใจนิ่ง สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงเติมพลัง แต่ยังเหมือนเป็นการตั้งสัญญากับตัวเองว่าวันนี้ฉันจะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณมี แต่มาจากสิ่งที่คุณเริ่มต้นด้วยทุกเช้า เพราะถ้าคุณเริ่มเช้าด้วยใจที่เบา ความคิดที่ชัด และความตั้งใจดี ต่อให้ทั้งวันมีอุปสรรค คุณก็ยังมีแรงที่จะยิ้มให้กับมัน และถ้าคุณทำสิ่งนี้ต่อเนื่อง คุณจะเริ่มรู้สึกได้ว่าชีวิตคุณมีความนิ่งมากขึ้น เหมือนมีภูเขาอยู่ในใจ ลมพัดแรงแค่ไหนก็ไม่หวั่น และนี่แหละคือพลังที่ผมพูดถึง พลังที่ใครทำแล้ว จะรู้ว่ามันมีค่ามากแค่ไหน ผมอยากเล่าให้คุณฟังถึงเรื่องของชายคนหนึ่ง ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยใช้ชีวิตแบบเร่งรีบทุกวัน เช้าตื่นมารีบขับรถไปทำงาน กินข้าวไปทำงานไป และรู้สึกว่าทุกวันคือการวิ่งไล่อะไรสักอย่างที่ไม่เคยจับต้องได้ จนวันหนึ่งเขารู้สึกว่าตัวเองหมดแรง ทั้งกายและใจ เขาได้พบครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ซึ่งบอกกับเขาว่า ลองหยุดดูสักห้านาทีในตอนเช้า แล้วใช้เวลานั้น นั่งอยู่กับลมหายใจ ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้คุณได้อยู่ตรงนี้ แล้วค่อยออกไปเจอโลกภายนอก ชายคนนั้นลองทำ วันแรกอาจจะรู้สึกเฉยๆ แต่วันที่สองวันที่สาม เขาเริ่มสังเกตว่าหัวใจตัวเองอุ่นขึ้น ร่างกายก็เหมือนมีพลังเพิ่มขึ้น เพียงเพราะเขาเริ่มเช้าด้วยความสงบ เหมือนเขามีเกราะบางๆปกป้องใจ เวลามีปัญหาเข้ามา เขาไม่ได้รีบโต้ตอบด้วยอารมณ์ แต่ค่อยๆหายใจ และมองปัญหานั้นเหมือนเมฆที่ลอยผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณได้ลอง เพราะการทำสิ่งนี้ทุกเช้า ไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกทันที แต่จะเปลี่ยนโลกภายในของคุณ และเมื่อโลกภายในสงบ โลกภายนอกก็จะดูง่ายขึ้นเสมอ บางคนอาจถามว่า แล้วเราต้องทำอะไรบ้างให้ได้ผล ผมอยากให้คุณจำสามขั้นตอนง่ายๆ ที่ผมใช้ทุกเช้า และได้ผลจริง ขั้นแรก ตื่นขึ้นมาแล้วเงียบกับตัวเองก่อนอย่างน้อยหนึ่งนาที ไม่ต้องรีบคว้าโทรศัพท์ ไม่ต้องรีบลุกจากเตียง แค่รู้ตัวว่าคุณยังมีลมหายใจ และคุณได้เริ่มต้นวันใหม่แล้ว ขั้นที่สอง หายใจลึกๆสามครั้ง ตอนหายใจเข้าให้คิดว่า เรากำลังรับพลังใหม่เข้ามา ตอนหายใจออกให้ปล่อยความกังวลและความเหนื่อยล้าออกไป ทำอย่างช้าๆ รับรู้ทุกความรู้สึก ขั้นที่สาม ขอบคุณสิ่ง เล็กๆ รอบตัว อาจจะขอบคุณเตียงที่ให้คุณนอนหลับสบาย ขอบคุณฟ้าที่ให้คุณได้เห็นแสงสว่าง หรือขอบคุณหัวใจตัวเองที่ยังเต้นอยู่ เพราะการขอบคุณจะทำให้คลื่นพลังงานในร่างกายคุณเปลี่ยนเป็นพลังบวกทันที คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมแค่ไม่กี่นาทีถึงมีผลมากขนาดนี้ นั่นเพราะตอนเช้าเป็นช่วงที่ใจเรายังว่างและเปิดรับมากที่สุด เหมือนดินที่เพิ่งรดน้ำ พร้อมจะงอกงามในสิ่งที่คุณปลูกลงไป ถ้าคุณปลูกความสงบ ความสุขก็จะเติบโต ถ้าคุณปลูกความกังวล ความเครียดก็จะเติบโตเช่นกัน การเริ่มเช้าด้วยสิ่งนี้จะค่อยๆฝึกให้คุณมีสติอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น และเมื่อคุณมีสติ คุณจะไม่ถูกความคิดลบพัดพาไปทั้งวัน ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์อะไร คุณจะมองมันด้วยใจที่มั่นคง และเมื่อคุณทำต่อเนื่องไปเป็นสัปดาห์ เป็นเดือน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าชีวิตคุณเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะคุณมีพลังที่จะรับมือกับทุกอย่างได้อย่างสงบ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่แม้ลมจะพัดแรงเพียงใด รากของมันก็ยังอย่างลึกและมั่นคง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงบอกว่า ทำสิ่งนี้ทุกเช้า ใครทำแล้วจะรู้ว่ามีพลังมากแค่ไหน เพราะพลังนี้ไม่ใช่แค่พลังของร่างกาย แต่เป็นพลังของใจ พลังที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้ ในทางธรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตที่ตั้งมั่นแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ และช่วงเวลาที่ง่ายที่สุด ในการทำให้จิตตั้งมั่น คือช่วงเวลาที่เราตื่นขึ้นมาใหม่ๆ เพราะตอนนั้นใจเรายังไม่ถูกรบกวนด้วยเรื่องราวของโลก เหมือนผิวน้ำที่นิ่งสนิท พร้อมจะสะท้อนทุกสิ่งอย่างชัดเจน การทำสิ่งนี้ทุกเช้าจึงเป็นเหมือนการวางรากฐานของใจ ให้พร้อมรับทั้งสิ่งดีและสิ่งท้าทายที่กำลังจะเข้ามา คุณจะพบว่าปัญหาที่เคยทำให้คุณหัวร้อน จะกลายเป็นเพียงบทเรียนเล็กๆ ความเหนื่อยที่เคยรู้สึกหนัก จะกลายเป็นเพียงก้อนเมฆที่ผ่านไป ผมอยากให้คุณลองคิดแบบนี้ ทุกเช้า คือโอกาสที่ชีวิตมอบให้เราเขียนเรื่องราวใหม่ ไม่ว่าคุณจะผ่านความผิดพลาด ความเสียใจ หรือความเหนื่อยล้ามากแค่ไหนในเมื่อวาน เช้านี้คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ สิ่งที่คุณต้องทำมีเพียงอย่างเดียว คืออย่าให้เช้าเริ่มต้นด้วยความวุ่นวาย อย่าให้โทรศัพท์ ข่าว หรือเสียงรบกวนมากำหนดอารมณ์ของคุณ แต่ให้คุณเป็นคนกำหนดเอง ด้วยการนั่งนิ่ง หายใจ และขอบคุณ และถ้าคุณอยากเพิ่มพลังอีกขั้น คุณอาจท่องคำสั้นๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง เช่น วันนี้ฉันจะใจเย็น วันนี้ฉันจะยิ้มให้มากขึ้น หรือ วันนี้ฉันจะมองทุกสิ่งด้วยความเข้าใจ คำเหล่านี้ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือคำสัญญากับหัวใจตัวเอง เมื่อคุณทำสิ่งนี้ต่อเนื่อง คุณจะเริ่มเห็นว่าตัวคุณเปลี่ยนไปจากเดิม โดยไม่ต้องพยายามมาก คนรอบข้างจะสัมผัสได้ว่าคุณมีพลังบางอย่าง พลังที่ไม่ใช่ความดุดัน แต่เป็นพลังที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ อยากคุยด้วย เพราะคุณสงบ อบอุ่น และมั่นคง และนี่คือพลังที่แท้จริง พลังที่ไม่ได้วัดจากเสียงดัง จากตำแหน่ง หรือจากเงินทอง แต่เป็นพลังที่เกิดจากการฝึกใจให้ตั้งมั่นตั้งแต่เช้า พลังที่ใครไม่ทำก็ไม่มีวันเข้าใจ แต่ถ้าใครทำแล้ว จะรู้ทันทีว่ามันเปลี่ยนชีวิตได้มากเพียงใด เช้านี้และทุกเช้าต่อจากนี้ คุณมีโอกาสเลือกว่าจะปล่อยให้วันของคุณเริ่มจากความเร่งรีบเหมือนเดิม หรือจะเลือกเริ่มด้วยการเติมพลังให้หัวใจ เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตที่ดีไม่ได้เริ่มจากโลกภายนอกที่เปลี่ยน แต่มันเริ่มจากหัวใจภายในที่คุณเลือกปลุกให้ตื่นด้วยตัวเอง สุดท้ายนี้ ผมอยากฝากคุณไว้ว่า สิ่งเล็กๆที่คุณเลือกทำในตอนเช้า อาจเป็นสิ่งที่เปลี่ยนทั้งวันของคุณไปอย่างสิ้นเชิง ไม่ต้องทำอะไรซับซ้อน ไม่ต้องใช้เวลานาน แค่ตื่นมาแล้ว ให้เวลากับหัวใจตัวเอง สักสามห้านาที เพื่อหายใจอย่างมีสติ ขอบคุณสิ่งรอบตัว และตั้งเจตนาที่ดีให้กับวันนี้ เพราะเช้าคือจุดเริ่มต้นของทุกวัน และทุกวันก็เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่เสมอ อย่ารอให้ชีวิตวุ่นวายน้อยลงแล้วค่อยเริ่ม เพราะความวุ่นวายไม่มีวันหมดไป แต่ถ้าคุณฝึกใจให้สงบได้ตั้งแต่เช้า คุณจะมีพลังรับมือกับทุกสิ่งได้ จำไว้เสมอ คุณไม่สามารถควบคุมคลื่นลมในทะเลได้ แต่คุณควบคุมการแล่นเรือของตัวเองได้ และการทำสิ่งนี้ทุกเช้า ก็คือการทำให้คุณถือพวงมาลัยอย่างมั่นคง แม้คลื่นจะสูงเพียงใด เริ่มพรุ่งนี้เช้าให้เช้าของคุณเป็นเช้าที่มีพลัง พลังที่เกิดจากข้างใน พลังที่ไม่มีใครพรากไปจากคุณได้ เพราะนี่คือพลังของคุณเอง ทุกเช้าคือโอกาสปลุกพลังชีวิตในตัวคุณ